สวัสดีค่ะ เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานจักรโพ้ง Janome รุ่น 793PG เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเราจะมาแนะนำส่วนประกอบภายนอกตัวเครื่องกันเลยนะคะ อันดับแรกจะมีตัวเสียบปลั๊กไฟและสวิตช์เปิดปิดด้านข้าง ต่อมาก็จะเป็นวงล้อจักรเพื่อหมุนการทำงานของเข็ม ต่อมาจะเป็นปุ่มปรับการส่งของเนื้อผ้า สามารถปรับระดับได้เกือบทุกเนื้อผ้า และปุ่มด้านบนจะเป็นปุ่มปรับความถี่ห่างของฝีเข็ม สามารถปรับได้ถึง 4 ระดับ ตามชนิดของเนื้อผ้า ตัวนี้จะเป็นปุ่มปรับความตึงหย่อนของเส้นด้าย 4 เส้นนะคะ ตัวนี้สามารถปรับความตึงหย่อนของเส้นด้ายได้ถึง 9 ระดับ เพื่อเพิ่มความตึงและปรับฝีเข็มให้สวยงามนะคะ ต่อมาด้านบนจะมีปุ่มปรับแรงกดทับผ้า ต่อมาจะเป็นตัวเก็บเศษด้าย สามารถรองตัดเศษผ้าและเศษด้ายที่ตัดออกมาจากตัวเครื่อง ส่วนด้านหน้าของตัวเครื่องก็จะมีฝาครอบ เมื่อเปิดออกมาก็จะมีวิธีการร้อยด้ายครบทั้ง 4 เส้น จะมีสัญลักษณ์ร้อยด้ายทั้ง 4 เส้น ตามสัญลักษณ์ของสี ด้านในก็จะประกอบไปด้วยใบมีดตัดผ้าและปุ่มปรับการตั้งค่าของตะเข็บ S และ R ต่อมาจะเป็นปุ่มปรับใบมีดด้านบน ต่อมาก็จะเป็นปุ่มปรับความกว้างของการตัดผ้า ต่อมาก็จะมีที่ตัดปลายด้ายด้านข้าง ส่วนประกอบของด้านหลังของตัวเครื่อง อันดับแรกก็จะมีแกนตั้งหลักด้าย 4 หลอด และเสาประคองด้ายสามารถปรับระดับได้ ที่สำคัญจะมีตัวจับไว้หิ้วตัวเครื่องด้านหลัง และมีช่องระบายความร้อนด้านข้าง 2 ด้าน เพื่อยืดอายุการใช้งานของตัวเครื่องได้ยาวนานยิ่งขึ้น ต่อมาเราก็จะมาเริ่มต้นวิธีการร้อยด้ายทั้ง 4 เส้นกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เปิดฝาหน้า ด้านหน้าตัวเครื่องลักษณะเช่นนี้ค่ะ แล้วเราก็จะปรับเสาตั้งด้ายขึ้น เราจะร้อยเส้นที่ 1 คือเส้นสีเขียว เส้นนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นร้อยด้ายอันดับแรกให้เราปรับตั้งค่าความตึงหย่อนของเส้นด้ายทั้ง 4 เส้นไว้ที่เลข 0 และยกตีนผีขึ้น เพื่อให้จานหนีบด้ายเปิดทุกเส้นนะคะ ต่อมาเราจะมาร้อยด้ายตามสัญลักษณ์สีเส้นที่ 1 จะเป็นสัญลักษณ์สีเขียว จากนั้นลากเส้นด้ายผ่านเสาตั้งด้าย และพันสอดเข้าในช่องเสาตั้งด้าย ช่องที่ 2 เพื่อไม่ให้ด้ายร่นพันกัน จากนั้นลดใบมีดลง ก็จะเสร็จแล้ว1เส้น เส้นสีเขียวตามสัญลักษณ์ของสีเข็มที่1เส้นที่1จากนั้นไว้ใต้ตีนทับผ้า เราจะร้อยเส้นที่2ต่อ จากนั้นจะร้อยเส้นที่2เส้นสีชมพูนะคะ จากนั้นหมุนวงล้อจักรเพื่อให้ตำแหน่งเข็มที่เราจะสอดได้ง่ายขึ้น จากนั้นเราจะใส่ปลายด้ายเข้า หนวดกุ้งตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วใส่เข็มจากด้านหน้าไปด้านหลัง จากนั้นไว้ใต้ตีนทับผ้า ต่อมาเราจะมาร้อยเส้นที่3เส้นนี้สีฟ้า เส้นสีฟ้ากับเส้นสีส้มจะเป็นเส้นเข็มด้านบน2เข็ม ต่อมาเส้นที่4เส้นสุดท้ายคือเส้นสีเหลือง เมื่อเราร้อยได้ครบทั้ง4เส้นแล้ว จากนั้นเราจะตั้งค่าความตึงหย่อนของเส้นด้ายทั้ง4เส้น ตั้งค่าที่เลข3ทุกเส้นค่ะ ซึ่งเป็นค่ามาตรฐานของตะเข็บทั้ง4เส้นเลยนะคะ เราจะมาเริ่มต้นเย็บตะเข็บ4เส้นผ้าธรรมดากันนะคะเริ่มต้นเราจะปรับความถี่ห่างของฝีเข็มระหว่าง 2 ถึง 2.5 จากนั้นปรับระดับฟันจักรมาที่เลข 1 จากนั้นปรับลิ้นตะเข็บสีชมพูให้อยู่ตัวอักษรสัญลักษณ์ S จากนั้นเราจะตั้งค่าความตึงหย่อนของเส้นด้ายทั้ง4เส้นตั้งที่เลข 3 ทุกเส้น เรามาเริ่มต้นเย็บกันเลยนะคะขั้นตอนแรกให้ยกตีนผีขึ้นนะคะ จากนั้นเราจะนำผ้าที่เราต้องการจะเย็บ เสร็จแล้ววางตีนผีลงหรือเราจะยกตีนผีด้านหน้าลักษณะเช่นนี้ได้ค่ะ ประโยชน์การใช้สอยสำหรับ4เส้นตะเข็บผ้าธรรมดานี้นะคะเหมาะสำหรับการเย็บผ้า2ชิ้นประกบกันนะคะเป็นการโพ้งพร้อมเย็บประกอบกับตัวเสื้อหรือชิ้นงานตามที่เราต้องการลักษณะเช่นนี้ ตะเข็บ4เส้นผ้ายืดจะตั้งค่าความถี่ห่างและตะเข็บทุกอย่างเหมือนกันกับตะเข็บ4เส้นผ้าปกติยกเว้นการปรับตั้งค่าฟันจักรมาที่ 1.5 การโพ้ง4เส้นเย็บผ้ายืดประกอบกับตัวเสื้อและชิ้นงานอื่นๆนะคะ ต่อมาเราจะมาทำตะเข็บ4เส้นเย็บผ้าย่นกันนะคะหรือเย็บรูดกันค่ะ วิธีการปรับตั้งค่านะคะเราจะปรับตั้งค่า2เส้นข้างบนคือเข็มบนนะคะตั้งค่าที่เลข 7 7 และปรับความตึงหย่อนของเส้นด้ายล่าง2เส้นนะคะก็คือที่เลข 3 3จากนั้นเราจะมาตั้งค่าความถี่ห่างของฝีเข็มระดับ 3 ถึง 4 และฟันจักรที่เลข 2 และลิ้นตะเข็บตั้งค่าที่ S เช่นเดิม การใช้ตะเข็บเย็บย่นนี้เหมาะสำหรับเนื้อผ้าบางปานกลางและเหมาะสำหรับการเย็บริมระบายชายกระโปรงและเสื้อผ้าเด็กชิ้นงานอื่นๆ ต่อไปเราก็จะมาทำตะเข็บ3เส้นตะเข็บกว้างกันนะคะโดยที่เราจะร้อยด้าย3เส้นโดยเส้นที่1สีเขียวเส้นที่2สีชมพู และเส้นที่4สีส้มนะคะโดยที่เราจะ ถอดด้ายเส้นที่3ออกและถอดเข็มด้านในออก ค่ะเราจะมาถอดเข็มด้านในออกนะคะวิธีการถอดเข็มแนะนำให้หมุนวงล้อจักรให้เข็มลอยในตำแหน่งสูงสุดนะคะ ที่เราจะถอดเข็มได้ง่ายขึ้น และเราจะถอดเข็มโดยใช้ไขควงแบนเล็ก ถอดเข็มด้านในออกก็คือเข็มที่มีสัญลักษณ์ R นะคะ หมุนสกรูออก ถอดออกแล้วนะคะ อย่าลืมปิดหมุนสกรูตรงนี้ เข้าไปเหมือนเดิม โดยการปรับตั้งค่าความตึงหย่อนของเส้นด้าย เส้นสีส้มจะปรับตั้งค่าที่เลข 3 เส้นสีชมพูก็ 3 และเขียว 3 ทุกเส้น ปรับความถี่ห่างระหว่าง 2 ถึง 3 แล้วแต่เราต้องการให้ห่างไปที่เลขมากขึ้น และปรับฟันจักรที่เลข 1 และลิ้นตะเข็บตั้งที่สัญลักษณ์ S เช่นเดิม ตะเข็บโพ้ง3เส้นกว้างนะคะ เหมาะสำหรับการโพ้งเนื้อผ้าหนาเช่นผ้ายีน ผ้าม่านหรือผ้าที่รุ่ยมากๆค่ะ ต่อไปเราจะมาทำตะเข็บ3เส้นม้วนริมแบนกันนะคะ โดยที่เราจะร้อยด้าย3เส้น ใช้เส้นที่1สีเขียว เส้นที่2สีชมพู และเส้นที่3สีฟ้า โดยจะใช้เข็มด้านในนะคะ ถอดเข็มด้านซ้ายมือออก และปรับตั้งค่าความตึงหย่อนของเส้นด้ายทั้ง3เส้นตั้งค่าที่เลข3ทุกเส้น และตั้งค่าความถี่ห่างของฝีเข็มที่1ถึง R จากนั้นจะปรับ ฟันจักรที่เลข1และปรับตั้งค่าลิ้นตะเข็บ จาก S มา R โดยขั้นตอนแรกให้ลดใบมีดลง จากนั้นดันเพจ มาด้านขวา แล้วเลื่อนลิ้นตะเข็บสีชมพูจาก S มา R และนำใบมีดขึ้นมาเช่นเดิม ตะเข็บ3เส้นม้วนริมแบนใช้สำหรับริมผ้าเนื้อบางปานกลางที่ผ้าไม่รุ่ยมากทำผ้าเช็ดหน้าและผ้าพันคอริมระบายต่างๆค่ะ ต่อไปจะเป็นตะเข็บ3เส้นม้วนริมกลมนะคะ ตะเข็บ3เส้นม้วนริมกลมจะตั้งค่าลักษณะเดียวกันกับตะเข็บ3เส้นม้วนริมแบนนะคะ แต่เพียงแค่เพิ่มความตึงหย่อนของเส้นด้ายเส้นที่1นะคะ มาที่เลข7ตะเข็บ3เส้นม้วนกลมเหมาะสำหรับเนื้อผ้าบางปานกลาง และใช้เย็บขอบริมผ้าเช็ดหน้าและผ้าพันคอเสื้อผ้าเด็ก ต่อมาจะเป็นตะเข็บ3เส้นผ้าธรรมดานะคะ เราจะร้อยด้าย3เส้น โดยเส้นที่1สีเขียว เส้นที่2สีชมพู และเส้นที่3สีฟ้า โดยจะใช้เข็มด้านขวานะคะ คือเข็มด้านใน และเลื่อนปรับลิ้นตะเข็บที่ S ปรับความถี่ห่างที่ 2.5 และระดับฟันจักรที่เลข1 การโพ้ง3เส้นผ้าธรรมดาเป็นการโพ้งผ้าชิ้นเดียวเพื่อกันขอบริมรุ่ย ต่อไปจะเป็นตะเข็บ3เส้นแฟตล็อกนะคะ เป็นตะเข็บต่อผ้าเราจะร้อยได้3เส้น โดยเส้นที่1สีเขียว เส้นที่2สีชมพู และเส้นที่4สีส้ม โดยจะใช้เข็มด้านซ้าย เข็มด้านนอกนะคะ จากนั้นเราจะปรับตั้งค่าความตึงหย่อนของเส้นได้เส้นที่1สีเขียวเราจะตั้งค่าที่เลข8 เส้นที่2สีชมพูตั้งค่าที่0และเส้นที่4สีส้มตั้งค่าที่เลข2จากนั้นเราจะปรับความถี่ห่างของฝีเข็มอยู่ที่ระดับ2ถึง3และปรับระดับฟันจักรที่เลข1ตะเข็บเย็บต่อผ้าแฟตล็อกนะคะ เย็บออกมาแล้วเราก็ดึงลักษณะเช่นนี้นะคะ ด้านหน้าจะเป็นเช่นนี้และด้านหลังจะเป็นลักษณะเช่นนี้ ไว้ตกแต่งเสื้อผ้าได้ค่ะ หรือว่าชิ้นงานประดิษฐ์ เช่นกระเป๋าปลอกหมอน ก็จะจบวิธีการใช้งานของจักรโพ้งจาโนเม่รุ่น 793PG แค่เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ JANOME elna Thailand จักรเย็บผ้ากระเป๋าหิ้วได้เลยค่ะ